บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตตะระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิตะภิ ปัปพชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปชุชนิโกอนะลิโยอนันทสันหิโตโยจายังอัตตลิอัตตกิละ มะทานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระนัมปิทุกขังโสปะ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตาตละตาตลาภินันทินิเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะสะ อเสสะวิลาคะนิโรโทจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัน อริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันชันฉิ สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัญฉิก ตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสัพพลันหามะเกสัสสะมนะพลาหะมณิยาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสัพพลันหามะเกสัสสะมะนะพะลาหะมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณ จะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิอะ กุปปาเมวิมุตติอายะมัน อายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิ ทะมะโวจะภะคะวะภะคะวาอัตตมนะอันอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะ ปะนะเวยากาละนัสสมิง พัญญมานีอายสมโตโกนทัญญันสวิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทยธัมมังสัพพันตินิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาทัสสะ สัต เทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาลาณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมณเนนะวาพลันหามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพลันหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวะจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวะตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวะยามา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวทุงนะนิมมรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวัต มิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพลันหามกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยัง สมเนนวาพลันหามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพลันหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพลันหามะโลกาสัต สัทโทอัปอัปพุคัญฉิอายัตถะ อายัจจะ ทะสัสสะหัสสีโลก โลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญันสะอัญญาโกนทัญโยตะเววะนามังอโหสีติ